สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม ROV ครับผมในโหมด Abyssal นะครับ ก็หยุดทำคลิปเกี่ยวกับโหมดนี้ไปพักใหญ่นะ เนื่องจากว่าตอนนั้น มีคนดูคลิปล่าสุดอยู่ 4 คนนะครับ รอบนี้เรากลับมาทำใหม่นะ ไม่เป็นไรครับ ตอนนั้นรู้สึกน้อยนิดนึงแต่ตอนนี้โอเค ดึงตัวเองกลับมาได้ละ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ตัวแรกนะครับผม สุ่มได้เตียวเซียนนะ ก็เลยเลือก skin นี้มาเลยครับ skin summer นะ ซึ่งมันก็เหมาะกับช่วงนี้ไหม คือตอนนี้ประเทศไทยรู้สึกว่าจะมีหลายฤดูมากเลยในวันเดียวนะครับ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะปรับร่างกายปรับตัวไม่ค่อยจะทันกันยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับผมมา
การได้เห็นอาณาจักรมังกรเจริญรุ่งเรือง ทำให้ข้าตื้นตันใจ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เลยกันต่อ ทีมผมนะครับประกอบไปด้วยซานิสแกกาลีแวนแล้วก็เตียวเซียนนะครับ
ใครจะได้ขึ้นครองราชอาณาจักรมังกรเป็นคนต่อไปกันนะ
ซึ่งเหมือนฝั่งตรงข้าม เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะว่าฝั่งตรงข้ามมีใครบ้างนะครับ ฝั่งตรงข้ามมีทูเลนมีอลิสนะครับ แล้วเหมือนจะมีเตียวเซียนด้วยนะ มีแวนเหมือนกัน เฮ้ย รู้สึกว่าจะมีซ้ำกันหลายตัวเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะเตียวเซียนกับแวนนะ เดี๋ยวเราต้องกะจังหวะดีๆนะ รอให้แก๊กดึงมาแล้วเราก็ใช้ท่า2นะครับในการแช่แข็งศัตรูนะเห็นไหม
Has been defeated.
อีหนีก่อนหนีก่อนจะตาย
โหดเกิน
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ก็ตอนนี้นะครับ สกอร์อยู่ที่2-2นะ โดยที่ฝั่งผม2และฝั่งตรงข้าม2นะครับ เราก็ได้ซับไปไม่เป็นไร คือทุกครั้งที่ผมเล่นเกม ROV ผมไม่ค่อยคิดว่าตัวเองจะได้ MVP หรือได้คิวเยอะอะไรหรอกนะ คือเล่นให้ทีมชนะไว้ก่อนก็พอนะครับ แล้วก็พยายามไม่เป็นภาระของทีมพอ คือสไตล์การเล่นของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะเนาะ เอ๊ะ เมื่อกี้
ภายใต้ความเจริญรุ่งเรือง
อันติของเจ้าลาวิลนี่หว่า เฮ้ย โดนแช่แข็ง
An enemy
หนีทันไหมโอเค
been defeated.
แล้วไม่ทราบว่าเพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหมครับ เวลาที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย เลือกฮีโร่มาเหมือนกันเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเราอยากคิวไอ้ตัวที่เหมือนกันมากเลย อยากให้รู้ว่า เฮ้ย เรานี่
An ally has been defeated.
number one นะ เราเป็นตัวจริงนะ ฝั่งตรงข้ามเป็นก๊อปเกรด A อะไรอย่างเงี้ยนะ
หิมะ จะปกคลุมทุกๆสิ่ง
แต่เอาจริงๆก็คือบางทีฝั่งตรงข้ามก็เล่นเก่งกว่าเราเยอะนะครับ แช่แข็งไปเลยนี่ แม่ มานาหมดไม่งั้นก็เข้าไปหมุนแล้วครับ เข้าไปเปิดพายุหิมะใส่แล้ว นี่ใช้แข็งจังหวะนี้แหละ
Has been defeated.
ต้องรอแก๊กดึงครับ
Been defeated.
เป็นไงล่ะ ฝั่งเราตอนนี้นำไป8ตัวแล้วนะ คิวไปได้8ตัวนะครับ ฝั่งตรงข้ามคิวไปได้4ตัว แล้วก็ซับไป6ตัวนะครับผม เฮ้ยแก๊กดึงแม่นมากดีมาก <laughs> ไม่ต้องมาหมุนตรงนี้ ป้อมแตกไปเป็นที่เรียบร้อย1ป้อมนะ ไอ้แก๊กดึงแม่นมากชอบมากเลยแก๊ก
An ally has been defeated.
คือสำหรับโหมดนี้ถ้าใครหยิบแก๊กมาผมมั่นใจในส่วนหนึ่งนะ ในระดับหนึ่งนะว่าเขาน่าจะดึงแม่น
Double kill.
โอ้โหเม็ดฮิวไม่มีเลย <laughs> หรือเราจะ ตายสักรอบหนึ่งดี เอาของสักหน่อยนะครับ นางแวนยังไง สักรอบแล้วกัน ตายสักรอบแล้วกัน นะ
An ally has been defeated.
โอเค ตายสักรอบแป๊บเดียวป้อมหายหมดเลย <laughs> นี่ ยังไงจ๊ะ ตอนนี้นะครับเราคิวไปได้2ตัวตายไป1ตัวแล้วก็ซับไป7ตัวนะครับ ตัวนี้มันไวเนาะ ทุเรนเนี่ย ไหวแค่ไหนก็สู้เราไม่ได้อยู่ดีนะ ขิงเข้าไป
มีความมืดซ่อนอยู่
ตอนนี้นะครับ ฝั่งผมเนี่ย สูสีอยู่นะ คิวไปได้13ครับ ฝั่งตรงข้ามคิวไปได้12ตัว ถามว่าตึงไหม รู้สึกว่าตอนนี้เราจะโดนฝั่งตรงข้ามนำอยู่นะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เสียเปรียบ เราเสียเปรียบฝั่งตรงข้ามอยู่นะ ตรงที่ว่าป้อมของเราเนี่ย ไปหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ป้อมใหญ่ ในขณะที่ฝั่งตรงข้ามยังเหลือป้อมใหญ่อยู่ แล้วก็มีป้อมเล็กอยู่อีกอันหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเล่นต้องระวังนิดนึง จังหวะนี้แหละ เอ้า เตียวเซียน นี่ มาเก็บให้หมด ยังไง ขอมุนติ้วๆตรงนี้หน่อย อาลิสไม่ต้องหนี เห็นไหม เก็บรัวๆจ้า ดีมากสนิท ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามตายไป4นะครับ มีโอกาสที่เราจะทำลายป้อม ตรงนี้ได้นะ คีบมาแล้วด้วย นี่นะ ไปลุยเลยทุกคน เดี๋ยวเรา ลุยนี่ให้ โอเค กาลีลุยให้ละ เฮ้ย มีโอกาส มีโอกาส มีโอกาสปิดจ็อบ ไปเลยทุกคน เข้าเลย เข้าเลย ตีป้อมละ ใครจะคิวแวนคิวไป เราตีป้อมไว้ก่อน ชนะแน่แบบนี้ โอเค กลับมาเล่นใหม่ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นทุกครั้งที่เล่นโหมดนี้ จริงๆตื่นเต้นทุกโหมดครับ ตื่นเต้นว่าเราจะเจอทีมแบบไหนนะ แล้วเราจะเล่นดีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้น MVP กัน เฮ้ย เราได้ว่ะ MVP ครั้งที่ 814 นะครับ
ลมหนาวคือบริวารของข้า
skin สวยมาก เป็น skin summer นะครับ ผมเพิ่งได้มาปีที่แล้ว <laughs> รู้สึกว่ามันเข้านานแล้วนะ skin นี้ ก็อยากให้มี skin แบบนี้อีกนะครับ กดไลค์ให้ทุกคนเลย โอเค มาต่อกันต่อ โอเคครับ ตอนนี้ผมสุ่มได้อิลูเมียนะ ก็เลยเลือก skin Girl Generation มานะครับ ใช่ไหม <laughs> คือมันแต่งตัวเหมือน MV อะไรสักอย่างนะ MV อะไรนะ จินนี่เหรอ ที่เป็นชุดสีขาวๆแล้วใส่หมวกแบบนี้ครับ
จงขยายมุมมองของเจ้าซะ
เราไปเข้า K-POP ได้อย่างไร โอเค ก็ตานี้เราสุ่มได้อิลูเมียนะ ทีมผมก็ประกอบไปด้วยหม้อทอดนะครับ อายะนะครับ อเลสเตอร์ แล้วก็วิเลสนะ ส่วนฝั่งตรงข้ามเนี่ยที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็มีอิฟเน็ตนะครับ เรียวมะ วิล่านะ อ๋อ แล้วก็ที่ขี่หัวของอิฟเน็ตอยู่ก็คืออายะเหมือนกันนะครับ ตอนนี้มันมาขี่หัวเราแล้ว ก็พยายามเล่นเหมือนเดิมครับ พยายามจะไม่เป็นภาระของทีมนะ แล้วตอนนี้ก็ มีคนแนะนำมาว่าถ้าเราแบบ ไม่อยากให้คนด่า หรือไม่อยากหัวเสียกับเกมนี้ก็ให้ปิดนะครับ ปิดแชทก็ดีเหมือนกันนะ แต่มันจะเสียอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเวลาเพื่อน จะพูดจะอะไรเงี้ยเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ แต่ปิดก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราก็เป็นคนอ่อนไหวต่อคำพูดเหมือนกัน <laughs> นะ เข้ามาเล่นสนุกสนุกนะครับ ตอนนี้ฝั่งเรานะครับคิวไปได้2ตัว นะ ฝั่งตรงข้ามคิวไปได้0ตัวครับ และไอ้2ตัวที่เราคิวได้เนี่ยผมได้ซับนะ อย่ามายุ่งกับทีมเราอิฟเนี่ย
Ally has been defeated.
เดี๋ยวนะ ไม่นะ เป็นไงล่ะ ได้มาเลย2ตัวนะครับ จะอีก 3ตัว เป็นไงล่ะ เดี๋ยวนะ อเลเตอร์ อย่านะ เดี๋ยวองค์แม่ลงนะ องค์แม่อิลูเมียลงเมื่อไหร่นะ อเลเตอร์นะ ตอนนี้นะเราคิวไปได้3ตัวครับ ตายไป0แล้วก็ซับไป2ตัวนะ รู้สึกว่าตอนนี้มีตัวเหมือนกัน2ตัวนะครับ ก็คือ อเลสเตอร์ แล้วก็อายะนะ
ถูกส่งออกไปแล้ว อะไรที่เป็นของข้าก็ต้องเป็นของข้าอยู่วันยังค่ำ
ต้องดูจังหวะดีๆนะครับ โชคดีหน่อยนะที่เรามีหม้อทอด คอยซับแล้วก็คอยไฟให้ด้วยนะ เราก็คอยซับเสริมเข้าไป เพราะว่าไอ้ท่าแรกของเราเนี่ยเวลาศัตรูโดนครั้งที่2นะครับ มันจะทำให้ศัตรูลอยขึ้นและ มีความรู้สึกว่ามันจะคล้ายๆกับการสตันศัตรูนิดหน่อยนะ เออ นี่แหละดีมากเลยเตอร์ แต่ว่า damage เราไม่แรงพอโทษทีนะ โอเค ตายเลย มาแล้วสมุดตัดเลือด เฮ้ย ตอนนี้เรา QPC แล้วอะ ต้องเอาป้อมให้ได้ครับ เพราะว่าป้อมเราเสียไปแล้วนะ มา วิเลตสายไฟจริงๆ ตอนแรกๆที่ ได้เล่นอิลูเมียก็คือเล่นแล้วรู้สึกว่าไม่ถูกใจเท่าไหร่ หลังๆมา เฮ้ยก็หนุกดีนะตัวนี้ ก็ใช้ได้อยู่นะ ไอ้ยักษ์ขี่หัวเราอะ ทุกคนรออันติแป๊บนึง อีก3วิ 2 1 ตูม นี่ได้ด้วยนะ <laughs> ตอนนี้เราคิวไปได้5ตัวนะครับ ซับไป2ตัว แล้วก็ เอ้ย ไม่ใช่สิ คิวไป5 ซับ5 ตาย2นะครับ อย่ามายุ่งกับวิเลสแล้ว อิฟเน็ต เดี๋ยวก่อน ยังไง ตายไหม ไม่ตายว่ะ ได้เวลาปิดฉากกันหรือยังเพื่อนๆ รอคลิปก่อนนะ ตอนนี้นะครับ สกอร์อยู่ที่ 14-11 นะ แต่โหมดนี้เนี่ย สาย fighter จะไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เกิดได้อยู่นะ แต่โอกาสมันจะน้อยกว่าพวก carry กับ mage อะไรเงี้ย ยกเว้นโหมด 10v10 นะ อันนั้น carry กับ mage แทบไม่เกิด ยังไงยังไง ไอ้ยะ โดนไม่โดนว่ะ เดี๋ยวเราโอเคไปได้เวลาปิดฉากแล้ว หรือยัง คีบยังไม่มาอีกรอคีบนิดนึงนะ รอคีบกันนิดนึงนะทุกคนโอ้โห วีเลส วีเลสเข้าไปนู่นเฮ้ยเดี๋ยวป้อมยิงเราอะ อ้าวฝั่งตรงข้ามยอมแพ้เฉย <laughs> โอเค นานๆจะเจอแบบนี้ทีครับ ไม่ต้องไปตีป้อมเขาฝั่งตรงข้ามอ่ะฝั่งตรงข้ามกดยอมแพ้เฉยเลย โอเคนะทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ
Failure doesn't scare me. Incompetence does.
ว้าววีเลสเท่มาก